เมืองเกาทราวดี หรือที่เรารู้จักกันในนามทวารวดี เป็นเมืองที่เต็มไปด้วยร่องรอยของอารยธรรมโบราณอันยิ่งใหญ่ แต่ภายใต้ซากอิฐและซากปูนที่พังทลายลงนั้น ยังมีเรื่องเล่าที่ซ่อนเร้น และไม่ได้รับการจารึกไว้ในประวัติศาสตร์ เรื่องราวของนางรำในหอมรณะ ที่ถูกเล่าขานต่อกันมาในหมู่ชาวบ้านผู้เฝ้าเมือง ทุกๆ ปีในช่วงเดือนดับสนิท ที่โบราณสถานซึ่งครั้งหนึ่งเคยเป็นฐานของเจดีย์ใหญ่ เสียงโหยหวนอันแผ่วเบาจะลอยมาตามลม ราวกับเสียงร้องไห้ของผู้หญิงที่เจ็บปวดทรมาน ผู้สูงอายุในหมู่บ้านจะรีบปิดประตูบ้านให้แน่นหนา และเล่าถึงตำนานของนางรำหลวงที่ชื่อว่าโฉมฉวี โฉมฉวีเป็นนางรำที่มีความงดงามเป็นเลิศ ทั้งใบหน้าและท่วงท่าการรายรำของนางช่างเย้ายวนและมีเสน่ห์ จนเป็นที่กล่าวขานไปทั่วราชสำนักและในหมู่ชาวบ้าน แต่โฉมฉวีหาได้รักใคร่ในตัวขุนนางหรือเชื้อพระวงศ์คนใดไม่ หัวใจของนางมอบให้เพียงนักรบหนุ่มรูปงามคนหนึ่ง ซึ่งทั้งสองแอบพบกันอย่างลับๆ อยู่เสมอ จนกระทั่งคืนหนึ่งในงานฉลองใหญ่ โฉมฉวีได้รายรำอย่างสุดฝีมือตามคำขอของเจ้าเมือง แต่ในระหว่างการแสดง สร้อยสังวาลทองที่นักรบหนุ่มมอบให้หลุดออกจากคอของนาง ต่อหน้าธารกำนัล เจ้าเมืองซึ่งหลงใหลในตัวโฉมฉวีอยู่ก่อนแล้ว เกิดความพิโรธ และสั่งลงโทษนักรบหนุ่มอย่างแสนสาหัส โฉมฉวีเสียใจและหวาดกลัว จึงวิ่งหนีเข้าไปหลบซ่อนในหอคอยเล็กๆ แห่งหนึ่งที่อยู่ใกล้กับเจดีย์ ในหอคอยนั้นเอง ขุนนางผู้มีอำนาจกลับตามมาจนพบนาง และข่มเหงนางจนสิ้นใจวิญญาณในหอคอยนั้นเอง เจ้าเมืองได้สั่งให้ปิดผนึกหอคอยนั้นไว้ตลอดกาล เพื่อให้ความลับนี้ตายไปพร้อมกับร่างของนาง ตั้งแต่นั้นมา เสียงร้องไห้ของโฉมฉวีก็ปรากฏให้ได้ยินในคืนเดือนดับสนิท ชาวบ้านหลายคนบอกว่า เคยเห็นเงาเลือนรางของนางในชุดรำปรากฏตัวอยู่บนซากปรักหักพังของหอคอย และเมื่อมีนักท่องเที่ยวผู้ไม่รู้เรื่องเล่าไปถ่ายรูปในช่วงเวลาค่ำคืน บางครั้ง ภาพถ่ายที่ปรากฏออกมาก็มีเงาของผู้หญิงที่กำลังรายรำอยู่ตรงกลางภาพ แต่เมื่อลองสังเกตให้ดีจะพบว่า เงาของผู้หญิงนั้นไม่มีขา เสียงเล่าลือยังคงอยู่ตราบเท่าที่เมืองเกาทราวดีแห่งนี้ยังคงยืนหยัด ไม่ว่ากาลเวลาจะผ่านไปนานเพียงใด นางรำโฉมฉวีก็ยังคงรายรำและร้องไห้อย่างเดียวดาย อยู่ในหอคอยที่ถูกลืมเลือนไปพร้อมกับเรื่องราวของนาง หลายร้อยปีผ่านไป ในยุคปัจจุบัน นัทและลลิตา สองนักศึกษาโบราณคดี ได้เดินทางมายังเมืองเก่าเกาทราวดี เพื่อทำการศึกษาภาคสนาม ทั้งสองคนหลงใหลในประวัติศาสตร์ของเมืองนี้ แต่นัทเป็นคนที่ไม่เชื่อเรื่องไสยศาสตร์ใดๆ เขาเน้นการวิเคราะห์ตามหลักฐานเชิงประจักษ์ ในขณะที่ลลิตาเป็นคนที่มีสัมผัสพิเศษ และเชื่อในพลังงานที่มองไม่เห็น ในคืนเดือนดับสนิทตามที่เรื่องเล่าขานกัน นัทตัดสินใจอยู่ต่อคนเดียวที่บริเวณซากหอคอย เพื่อเก็บภาพเจดีย์ในแสงจันทร์ เขาหวังว่าจะได้ภาพที่สวยงามเพื่อประกอบรายงานวิชาการ แต่แล้วเขาก็ได้ยินเสียงบางอย่างที่แผ่วเบาและแหบพร่า คล้ายเสียงสะอื้น นัทคิดว่าอาจจะเป็นเสียงลมที่พัดผ่านซากปรักหักพัง จึงไม่ได้ใส่ใจนัก ขณะที่กำลังจะกดชัตเตอร์ครั้งสุดท้าย สายตาของเขากลับไปสะดุดกับสิ่งของบางอย่างที่ฝังอยู่ในดิน มันเป็นปิ่นปักผมโบราณที่ทำจากทองเหลือง ที่หมองคล้ำไปตามกาลเวลา นัทหยิบขึ้นมาและเช็ดคราบดินออก เขารู้สึกถึงความเย็นเยือกที่แผ่ซ่านมาตามนิ้วมืออย่างประหลาด ในจังหวะเดียวกันนั้นเอง ลลิตาที่เป็นห่วงได้เดินมาตามหา นัทรีบโชว์ปิ่นปักผมที่เขาเจอให้เพื่อนดู แต่ลลิตากลับมองไปที่ด้านหลังของนัทด้วยสายตาที่เบิกโพลง นางชี้ไปที่เงาจางๆ ที่ปรากฏอยู่บนซากหอคอย เป็นเงาของผู้หญิงในชุดรำที่ไม่มีส่วนของเท้า นัทหันขวับไปมองตาม แต่เงาเหล่านั้นก็จางหายไปแล้ว เขาคิดว่าลลิตาคงจะตาฝาด แต่เมื่อเขามองดูภาพที่เพิ่งถ่ายไว้ในกล้อง เขาก็ต้องตกใจสุดขีด ในภาพนั้น มีเงาของผู้หญิงคนหนึ่งกำลังร่ายรำอยู่เบื้องหน้าปิ่นปักผมที่เขากำลังถืออยู่ และในภาพนั้นเอง ใบหน้าของเธอก็เต็มไปด้วยความเศร้าสร้อยและน้ำตา ทันใดนั้น ปิ่นปักผมในมือของนัทก็ส่องประกายเรืองรองขึ้นมาเพียงชั่วขณะหนึ่ง ก่อนจะกลับมามืดมนดังเดิม ทั้งนัทและลลิตาต่างก็เข้าใจตรงกันว่า เสียงโหยหวนและเงาที่ปรากฏ ไม่ใช่เพราะความอาฆาตแค้น แต่เป็นเพราะความเดียวดายและความเจ็บปวดที่รอคอยให้ใครสักคนมาพบ และรับรู้เรื่องราวของเธอตลอดมา